ตารางรถไฟนะครับที่สถานีโลซานนะครับ วันศุกร์ตอนเย็นก็ หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วก็มีรถไฟพอสมควรนะครับเผื่อเพื่อนๆที่จะออกมาดื่มตอนค่ำคืนนะครับ ก็ ดูตารางรถไฟให้ดีนะครับ วันศุกร์ตอนเย็นมีรถไฟ ถึง ดึกอยู่นะครับตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นที่จะไปแถวๆนี้นะครับ ในฝั่งของโลซานฟรีโบร์ ทางฝั่งของประเทศสวิสที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะครับ ตีหนึ่งกว่าแล้วนะครับสถานีรถไฟ เมืองโลซานนะครับ ก็ยังพอมีรถอยู่นะครับ ช่วงคืนวันศุกร์ ตอนกลางคืนนะครับ เช้ามืดของวันเสาร์นะครับ ก็ยังมีรถให้บริการอยู่นะครับ แต่ก็ ต้องดูเวลาดีๆด้วยนะครับ ถ้าหน้าหนาว รถไฟอาจจะไม่เยอะนะครับ แล้วก็อาจจะต้องรอนานนะครับ วันศุกร์ถ้าเพื่อนๆออกมาเที่ยว ตอนกลางคืนที่สวิตเซอร์แลนด์ก็ต้องดู รถไฟให้ดีด้วยนะครับ ว่า เออมีรถไฟตอนกี่โมงนะครับ บางทีอาจจะมีแต่ว่าไม่เยอะเท่ากับเวลาปกตินะครับ แล้วก็ระวังให้ดีด้วยนะครับ ที่สถานีรถไฟบางทีก็เป็นที่ของคนหมู่มากนะครับ วันศุกร์กลางคืน ก็จะเป็นออก คนเขาก็จะออกไปเที่ยว เออสังสรรค์กันอาจจะมีคนเมาบ้าง คน อโคจรบ้างก็ต้องระวังให้ดีนะครับ อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างนะครับ นี่สายรถไฟนะครับ ก็มีแสงสว่างพอสมควรนะครับ ก็อยู่แถวๆที่คนมีคนเยอะๆนะครับ